โอ้มันขาดหมดละด่างมันผม เอ้ย
<laughs> กวนทาง
มันลงเองไหมพ่อ
<laughs> กวนหนาดังแล้ว <laughs>
เออ แล้วแล้วละ
คาดว่าจะขึ้นอีกอยู่ดอกเนาะนี่ คาดว่าจะขึ้นอีก
น้ำท่วมครับน้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำท่วม ไปได้บ่ล่ะ
ฮะ โอ้น้อง
นะ เพิ่นนี่คือสิมักน้ำคักไว้ลงเล่นเสยอยู่
มันลงน้ำเองเลยนี่แต่เช้าอู้เวลาแล้วก็ลง
โอ้ เอาท่าเป็นตะนายเว้ย
ไปหน้านี่พอเช้ามามันลงโหลด
เออเย็นดีบ่ เขาท่าเขาท่า
แต่ดอกรอด
ดังหนึ่งพี่น้อง
ครับ ครับ ผมไปนี่คนนี้อ่ะนะโอ้ครับอ่าผมเอาไปโทษเถอะ บอกคนมาฟังเนาะ เมื่อกี้พวกที่พวกเอามาแล้วมันเร็วด้วยเนี่ย มันมีไปบ่มีไปไหนที่อะไรผมไปใส่ตะกอน
ไปลุกไปอีกคุณ
มีกระดังสามเส้นสี่เส้นยังหมดจากติดอยู่ แต่กินอยู่ มันตามนั่งมันติดตัวน้อยๆใส่มีแต่บัก
แต่มาเบิ่งมืออื่นพี่น้อง วานติถ่วมบ่หล่นบ่นี่
ใส่
แต่ว่าทางนี่หล่นก็มาละนี่
บอกมึงบอกเสีย
เพิ่งสิ หล่นแล้วเขาปลาอ้อยละ สองตัวแล้วเด้อล่ะพี่น้อง
คนนึงฮ้อนๆน้ำ กำลังเอามันไปเอาเอาว่าพวกดินไปเมื่อยๆฮ้อนๆครับ ไปกับมารีนะบอกบอก
จังมาเบิ่งพี่น้องว่าสิได้จักตัว